ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะ เป็นครั้งที่2นะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษา รหัสวิชาสค21001นะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ โดยนางสาวสิตานันท์พรหมณีตำแหน่งครูกศนตำบล และนางสาวสุทธิสาเกาะลอยตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน ค่ะ ลักษณะรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ประกอบด้วย 4 หน่วย มีระยะเวลาเรียนจำนวน 3 ครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ได้แก่หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิศาสตร์กายภาพ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิศาสตร์กายภาพ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิศาสตร์กายภาพหมายถึง ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ทั้งส่วนที่เป็นธรณีภาค อุทกภาค บรรยากาศภาค และชีวภาค ตลอดจนความสัมพันธ์ทางพื้นที่ของสิ่งแวดล้อมทางกายภาพต่างๆ ดังกล่าวข้างต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทั้งภูมิประเทศและภูมิอากาศในประเทศไทยและประเทศในทวีปเอเชีย ส่วนมากเกิดจากปรากฏการณ์ตามธรรมชาติและผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่รวมทั้งสิ่งก่อสร้างปรากฏการณ์ต่างๆที่มักจะเกิดมีดังต่อไปนี้ การเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก แนวระหว่างรอยต่อธรณีภาคทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของชั้นหินขนาดใหญ่ เลื่อนเคลื่อนที่หรือแตกหักและเกิดการโอนถ่ายพลังงานศักย์ผ่านในชั้นหินที่อยู่ 1. สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวจากธรรมชาติ เป็นธรณีพิบัติภัยชนิดหนึ่ง ส่วนมากเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของพื้นดิน อันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ภายในโลกออกมาอย่างฉับพลัน เพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ โดยปกติเกิดจากการเคลื่อนไหวของรอยเลื่อนภายในชั้นเปลือกโลกที่อยู่ด้านนอกสุดของโครงสร้างของโลก มีการเคลื่อนที่หรือเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแผ่นดินไหวนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นระดับตื้น ปานกลาง แล้วก็ระดับลึกนะคะ ดังภาพค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่เกิดแผ่นดินไหว ก็จะเกิดการถล่มพังลงมานะคะ แล้วก็เกิดดินทรุดตัวนะคะ ดังภาพค่ะ 2. การวัดระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหว โดยปกติจะใช้มาตราริกเตอร์ ซึ่งเป็นการวัดขนาดและความสัมพันธ์ของขนาดโดยประมาณกับความสั่นสะเทือนใกล้ศูนย์กลาง 3. ข้อปฏิบัติการป้องกันและบรรเทาภัยจากแผ่นดินไหว 1. เตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์ดับเพลิง น้ำ อาหารแห้ง ไว้ใช้ในกรณีที่ไฟฟ้าดับหรือกรณีฉุกเฉินอื่นๆ 2. จัดหาเครื่องรับวิทยุที่ใช้ถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่สำหรับเปิดฟังข่าวสาร คำเตือน คำแนะนำ และสถานการณ์ต่างๆ 3. เตรียมอุปกรณ์นิรภัยสำหรับการช่วยชีวิต 4. เตรียมยารักษาโรคและเวชภัณฑ์ให้พร้อมที่จะใช้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น 5. จัดให้มีการศึกษาถึงการปฐมพยาบาลเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรืออันตรายให้พ้นขีดอันตรายก่อนที่จะถึงมือแพทย์ 6. จำตำแหน่งของวาล์วเปิดปิดน้ำ ตำแหน่งของสะพานไฟฟ้าเพื่อตัดตอนการส่งน้ำและไฟฟ้าค่ะ ผลกระทบต่อประชากรที่เกิดจากแผ่นดินไหวนะคะ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ ดังภาพที่นักศึกษาดูนะคะ ที่คุณครูฉายให้ดูนะคะ ครั้งร้ายแรงล่าสุดในทวีปเอเชียน่ะในมณฑลเสฉวน ประเทศจีนค่ะ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พศ 2551 มีความรุนแรงอยู่ที่ขนาดถึง 7.9 ริกเตอร์นะคะ ที่ความลึก 19 กิโลเมตร โดยจุดศูนย์กลางการสั่นอยู่ที่เขต หวนฉวน มณฑลเสฉวน ทางตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ ของนครเฉิงตู 90 กิโลเมตร แผ่นดินไหวครั้งนี้สร้างความเสียหายกับประเทศจีนอย่างมหาศาล ทั้งชีวิตประชาชน อาคารบ้านเรือน ถนนหนทาง และก็มีผู้เสียชีวิตนะคะ ค่ะ อันนี้เรามาดูอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือประเภทของพายุนะคะ พายุแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆได้ 3 ประเภทนะคะ ดังภาพคือ 1. พายุฝนฟ้าคะนอง มีลักษณะเป็นพัดลมพัดย้อนไปมาหรือพัดเคลื่อนตัวไปในทิศทางเดียวกัน อาจเกิดจากพายุที่อ่อนตัว และลดความรุนแรงของลมลง หรือเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ร่องความกดอากาศต่ำอาจไม่มีทิศทางที่แน่นอน หากสภาพการแวดล้อมต่างๆของการเกิดฝนเหมาะสมก็จะเกิดฝนตกมีลมพัด 2. นะคะ พายุหมุนเขตร้อนต่างๆ เช่น เฮอริเคน ไต้ฝุ่น และไซโคลน ซึ่งล้วนเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ เช่นเดียวกันและจะเกิดขึ้นหรือเริ่มต้นก่อตัวในทะเล หากเกิดเหนือเส้นสูงสุดจะมีทิศทางการหมุนทวนเข็มนาฬิกา และหากเกิดใต้เส้นสูงสุดจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ 3. พายุทอร์นาโด เป็นชื่อเรียกพายุหมุนที่เกิดในทวีปอเมริกา มีขนาดเนื้อที่เล็กหรือเส้นผ่าศูนย์กลางน้อย แต่หมุนด้วยความเร็วสูง หรือความเร็วที่จุดศูนย์กลางสูงมากกว่าพายุอื่นๆนะคะ ดังภาพนะคะ ก่อความเสียหายได้รุนแรงในบริเวณที่พัดผ่าน เกิดได้ทั้งบนบกและในทะเล หากเกิดในทะเลจะเรียกว่าในของภาษาไทยนาคเล่นน้ำนะคะ บางครั้งเกิดจากกลุ่มเมฆบนท้องฟ้า แต่หมุนตัวยื่นลงมาจากท้องฟ้าไม่ถึงพื้นดิน ก็จะมีรูปร่างเหมือนงวงช้าง จึงเรียกกันว่าลมงวงช้างค่ะ ค่ะความเร็วสามารถแบ่งออกได้เป็นความเร็วของพายุนะคะสามารถแบ่งออกได้เป็น5ระดับด้วยกันนะคะ ส่วนผลกระทบเนี่ยต่อประชากรที่เกิดจากพายุเนี่ย จากกรณีพายุไซโคลนนากิสเนี่ยที่สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่านะคะถือเป็นข่าวที่ทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งเพราะมหันตภัยทั้งนี้ได้ฆ่าชีวิตชาวพม่าไปนับหมื่นคนนะคะสูญหายอีกหลายหมื่นชีวิตบ้านเรือนเสียหายแล้วก็สาธารณูปโภคต่างๆได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงค่ะดังภาพนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวิชาสังคมศึกษาสค21001นะคะระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะนักศึกษาอย่าลืมนะคะเข้าไปทำเพิ่มเติมในใบงานนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะคะแล้วไปอ่านเพิ่มเติมในใบความรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ